เอาง่ายๆการทำงานเขานี่เอาให้เขาเดินให้คล่องก่อนดีกว่านะคะ
รู้สึกว่าเหมือนหนีเสือป่าจระเข้ฮะมันเป็นพวกเขาเหมือนเดิมอะตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมา มันไม่มีอะไรแบบดีขึ้นเลยอะเขาก็รักษาผลประโยชน์ของพวกเขาอยู่เหมือนเดิม ก็อยากให้คนเจนใหม่ๆครับผมฮะได้แบบมาดูแลบ้านเมืองฮะเห็นผลประโยชน์ของประชาชนให้เป็นที่หนึ่งครับผมเป็นอันดับแรก
ผมรู้สึกเหมือนมันไม่ได้ต่างจากเดิมนะถ้าผมรู้สึกเอาจริงๆคือเหมือนเราเอาคนที่แบบไม่มีองค์ความรู้ที่จะบริหารบ้านเมืองเงี้ยเหมือนคนก่อนเนาะมันก็จะเหมือนเดิมผมคิดว่ายังไงมันก็เหมือนเดิมแหละเพราะมันก็จะมีแต่คำที่ว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็แบบไม่รู้อย่างเดียวอะไร
ผมไม่รู้ไม่รู้แต่ไม่มีแรง
นะ
เขาดูแบบล้าหลังอะ เออ มันดูล้าหลังแล้ว คือตอนนี้แบบโลกมันเปลี่ยนไปใหม่แล้วอะไรเงี้ย รู้สึกว่าไม่รู้ว่าประวิตรไม่ดีกว่าประยุทธ์ยังไง หรือว่าใครไม่ดีกว่ายังไง แต่รู้แค่ว่าแบบ มันไม่ได้เหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้ทั้งคู่
เอาง่ายๆการทำงานเขานี่เอาให้เขาเดินให้คล่องก่อนดีกว่านะคะเพราะดูแล้วน่าจะสะดุดก็ไม่แพ้จากน้องชายของตัวเอง
ไม่เลือกครับผม
<laughs> ขอไม่เลือกนะคะ
ไม่เลือกทั้งคู่ ผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยเก่งอย่างหนึงคือมองคนเป็นอยู่แล้วว่าเขาช่วยจริงหรือว่าไม่จริง
ประชาธิปไตยค่ะ
โอเคโอ้โหคมอ่ะ
ผมอยากเลือกพรรคที่ก้าวไกลอะไรอย่างเงี้ย คนรุ่นใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ชัชชาติก็ได้นะหรือว่าอะไรก็ได้ที่คนที่แบบมีความคิดแนวใหม่ที่จะบริหารบ้านเมืองครับไม่ใช่เอาความคิดคนรุ่นหลังความคิดคนรุ่นหลังบางความคิดก็เอามาใช้ได้ บางอย่างก็เอามาใช้ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเปิดรับอะไรใหม่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าประเทศเราจะได้ก้าวไกล มากขึ้น
อยากเลือกธนาธรครับผมถ้าอยู่ในระบอบปกติครับผมคิดว่าคงจะมีผู้นำที่นำประเทศได้ดีมากกว่า2คนนี้ครับผม
จริงๆรู้สึกว่า generation อะไม่ได้เกี่ยงขนาดนั้น คือเอาจริงแบบจะเป็นคนที่แก่แล้วก็ได้ แต่ว่าเป็นคนที่ยังพร้อมที่จะปรับตัวให้เข้ากับโลกอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนั้นอะเราโอเค แต่เรารู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ปรับตัวนึกออกไหมเห็นเขาก็ยังแบบอ่ะง่ายๆเห็นทำงานกับกระดาษเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบใช้คอมเป็นเปล่าอะไรเงี้ยนึกออกปะ